คอยสิหัวสูงแล้วหันขา
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้องนะครับทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับเนาะนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพ่อพี่น้องทั้งอุดรทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับ รับชมนะครับเขารับชมได้ทั่วโลกไปแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับอุยนะครับเนาะนะครับได้มาทำบุญนะครับเนาะ ทำบุญนะครับ ห่อข้าวหน่อยหรือห่อข้าวสากนะครับเนาะที่ได้จัดขึ้นมาทุกปีนะครับเนาะ จัดขึ้นมาทุกปีเพื่อนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ หาผู้ที่ล่วงลับไปให้มาห่อข้าวหน่อยนะครับเนาะไปอยู่ไปกินนะครับเนาะนะครับ นะเพิ่นว่านะครับเขามีชีวิตอยู่นะครับเนาะนะครับ เฮาก็ทำบุญไว้หลายๆนะครับเนาะเพราะมันเป็นนั่งไปเรียกว่าเจ็บป่วยตายไปนะครับ ก็สิมีลูกมีหลานนะครับได้ห่อข้าวห่อน้ำให้นะครับในทุกๆปีนะครับเนาะนะครับปีนี้ครับเพิ่นก็สิได้หลายเติบเนาะครับเนาะเพิ่นคือสิเอา รถเอาล่านะครับ เอารถสิบล้อเอารถพ่วงมาขนเอาปีนี้ห่อข้าวห่อน้ำนะครับ ก็ให้ ก็ขอนะครับเรียนเชิญเด้อนะครับสำหรับในมื้อนี้ก็สาธุสาธุสาธุเด้อ ในมื้อนี้ ก็เป็นมื้อสันวันดีมื้ออุยนะครับได้เข้ามาร่วมนะครับทำบุญนะครับเนาะทางวัดทางว่าในมื้อนี้นะครับเนาะตักบาตรตักเนย เสียบต้นเงินต้นคำนะครับได้มาใหญ่ห่อเขาหน่อยหรือห่อข้าวสากหรือบุญข้าวสากนะครับใน ปีนี้หรือทุกๆปีที่เคยจัดขึ้นมานะครับเนาะนะครับ อันนี้คืออุยนะครับดาวอุดรนะครับได้ถ่ายทำคลิปนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับ ได้เข้ารับชมนะครับรับฟังนะครับทางช่อง YouTube นะครับของอุยดาวอุดรนั่นเองนะครับเนาะ พ่อพี่น้องสามารถเข้ารับชมนะครับทุกๆเพศทุกวัยบ่จำกัดเพศและอายุวัยนะครับอันนี้คือนะครับประเพณีนะครับเนาะนะครับ ประเพณีทางภาคอีสานนะครับเนาะนะครับ ประเพณีทางภาคอีสานนะครับที่จัดขึ้นมาทุกๆปีนะครับเนาะ เฮ็ดบุญนะครับ ห่อข้าวหน่อยนะครับหรือว่าห่อข้าวสากหรือบุญข้าวสากครับหาคนที่ล่วงลับไปนะครับให้มาหลอกให้มารับเอานะครับเนาะส่วนบุญส่วนกุศลนะครับที่ลูกเต่าลูกหลานนะครับ สิมาทางไกลนะครับหรือทางไกล ทางบ้านทางเมืองนะครับเนาะนะครับ ที่ได้ห่อเขามาให้นะครับเนาะ ในมื้อนี้นะครับเนาะนะครับ ที่เป็นนะครับ ศพนะครับไร้ญาติก็ดีนะครับเนาะที่เป็นญาติพี่น้องทั้งพ่อของอุเอก็ดีทั้งพ่อเฒ่าแม่เฒ่าทั้ง เมืองอุดรหรือทั้งเมืองคอนสอคอนสารชัยภูมิเขตภูมิก็ดีก็ให้ขอให้เพิ่นมารับเอา หมอไปอยู่ไปกินน้ำกันเด้ออีพ่ออีแม่เฮา ส่งสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะอุยก็ ที่ขอยุติคลิปนะครับเนาะนะครับ ขอยุติคลิปนะครับไปเพียงนะครับ สามนาทีนะครับเนาะนะครับสำหรับในมือนี้นะครับเนาะ อันนี้คือนะครับบุญนะครับ ห่อข้าวสากนะครับบุญห่อข้าวหน่อยนะครับเนาะ ที่จัดขึ้นมาทุกๆปีนะครับเนาะ สำหรับในคลิปนี้นะครับขันมีการนะครับที่พูดผิดไปนะครับ พูดผิดคุยผิดไปนะครับเนาะนะครับ อาจสิเว้าย้ำๆแน่จะน้อยกะประทานอภัยหลายๆขอประทานอภัยหลายๆเด้อนะครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเนาะสุดท้ายท้ายสุดนี่อุยนะครับก็ขอนะครับ กราบนะครับสาธุสาธุสาธุเด้อบุญที่ลูกได้เฮ็ดไป ในมื้อนี้สิเป็นผีบ่มีญาตินะครับเนาะ สิเป็นญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไป ทั้งลูกทั้งเมียลูกเต้าลูกหลานหรือทั้งอุดรไกล มารับเอาไปอยู่ไปกินน้ำกันเด้อในปีนี้ก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโอเอนะครับเนาะสิขอนะครับยุติคลิปนี้นะครับไปเพียงสามนาทีกว่าๆนะครับเนาะเดี๋ยวยุติคลิปนี้ไปเพียงสามนาทีกว่าๆสุดท้ายท้ายสุดนี่โอเอนะครับขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆทางช่อง YouTube นะครับของโอเอดาวอุดรก็แล้วกันหรือโอเอนั่นเองนะครับโอเคครับผมกราบสวัสดีครับอีกรอบนะครับโอเคครับครับผม